เอ้ย โอ้จับปิด เอ้ยถั่วเขียว อ่ะถั่วเขียวมานี่เร็วทางนี้ขึ้นมา ถั่วเขียวมา ขึ้นมือเร็วมาเร็ว มาเร็ว ทางนี้มาทางนี้ ถั่วเขียวมาทางนี้มานี่ เร็ว อันนี้มองไม่เห็น ถั่วเขียวมาทางนี้ทางนี้มาทางนี้มาเร็วมาขึ้นมา เอามามาเร็ว ขึ้นมาขึ้นขึ้นเร็วขึ้น ขึ้นมือลูก ใจเย็นลูกใจเย็น โอ้ มานี่มานี่มานี่ ขึ้นมา ถั่วเขียวมาถั่วเขียวมานี่เร็วถั่วเขียวมาถั่วเขียวมาถั่วเขียวมา มาขึ้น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 มานี่มาเร็วเร็ว ขึ้นมาลูกขึ้นมา ปึ๊บ ปึ๊บ เอาขึ้นแล้วก็หนีไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ไม่ใช่นิ้วนี่นี่นิ้ว สะอาดทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวมดจะขึ้น หนูมาทางนี้ลูกมาทางนี้ทางนี้ไม่มุดไม่มุดมานี่อิ่มแล้วเหรอ มาเร็ว อิ่มแล้วไง ทางนี้เลยลูกมาเร็ว เร็วมา ขึ้นมือโอ้โห นี่ครับ อ้าวเปิดเลย ทิชชู่ไปไหน หน่อย เอาอีกทีลูกนะ มานี่แล้วมาลูกมามาเร็วมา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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว เก่งมาก ครับ จะปัดน้อย บทเรียนต่อไป กระโดดขึ้นมา มาลูกมา ปีนขึ้นมา เร็วปีนขึ้นมา ขึ้นมา อึ๊บนั่น เอาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาลูกให้ทีละน้อยนะครับเอาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเร็ว ขึ้นมา นะครับทำ บ่อยๆเขาจะจำได้ครับขึ้นมาลูกขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว <laughs> ปัดน้อย ไปไหนแล้ว <laughs> ทางนี้ ทางนี้ลูกมาทางนี้ <laughs> มานี่มานี่เร็ว มานี่ เร็วถั่วเขียว ถั่วเขียวไปไหน ถั่วเขียวทางนี้ ถั่วเขียวทางนี้เร็วถั่วเขียวมาถั่วเขียว ถั่วเขียวอย่าไปขี้ตรงนั้นนะถั่วเขียวมา ถั่วเขียว ถั่วเขียว ถั่วเขียวมาเร็ว นั่นไงว่าแล้วถั่วเขียวมา ถั่วเขียวมานี่เร็ว อิ่มปุ๊บขี้ปั๊บเดี๋ยวสีผ้าห่มแน่ เร็วทางนี้ถั่วเขียว ถั่วเขียว ถั่วเขียวมานี่เร็วมาเก่งมาก มาลูกมา มาเร็ว เฮ้ยห้ามขี้บนผ้าห่มเด็ดขาดนะ อิ่มไหมโอ้ย ทิ่มตาเลย เดี๋ยวลูกมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ <laughs> วันหนึ่งไม่ต้องเยอะนะลูกเนาะบายบายกล้องก่อน <laughs> บายบายแล้ว